ตอนที่หกร้อยสี่สิบแปดการตัดสินใจของเย่ชิงหลาน วู่ฉางคงตกตะลึงแม้แต่หัวใจของเขาก็ดูเหมือนจะมีเลือดไหลในขณะนี้เขาหวังว่าเขาจะสามารถแทนที่เล่อเจิ้งหยู และต่อสู้กับหลงเย่ผู้ครอบครองจิตญาณการต่อสู้ของมังกรภูเขาใครจะจินตนาการถึงความรู้สึกของนักเรียนในเวลานี้ อย่างไรก็ตามคู่ต่อสู้ของพวกเขาได้เกินขอบเขตของปาฏิหาริย์ไปแล้วเสียงของวู่ฉางคงไม่เย็นชาอีกต่อไปแต่เต็มไปด้วยความเสียใจ ผู้เฒ่าใช่ผู้เสียงทุ้มปาฏิหาริย์คืออะไรปาฏิหาริย์เปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องน่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือความท้อแท้จากสายตาของพวกเขา ฉันเห็นความโกรธและความอัปยศอสูแต่ฉันไม่เห็น ความท้อแท้ใดๆดังนั้นขวัญและกำลังใจของพวกเขาจึงไม่ต้องการให้คุณมาขับเคลื่อนและชักจูงและตอนนี้พวกเขาไม่ต้องการการปลอบโยนสิ่งที่พวกเขาต้องการคือการฝ่าฟันตัวเองปลดปล่อยศักยภาพที่มากขึ้น และระบายความเจ็บปวดภายในของพวกเขานี่คือสิ่งที่ดีที่สุดการเติบโตสิ่งที่เราต้องทำคือป้องกันไม่ให้พวกเขาคุกคามชีวิตและอนาคตในขณะที่พวกเขาเติบโตขึ้น ผู้เฒ่าใช่เจ้าใจร้ายเกินไป วู่ชางกงพูดพร้อมกัดฟัน ผู้เฒ่าใช่พูดอย่างเฉยเมยตั้งแต่เริ่มแรกฉันดูเป็นคนไม่ดีคนเลวก็ต้องมีไม่ใช่เหรอคุณทรุดลงในภายหลังเพราะความใจอ่อนในครั้งเก่าคุณไม่หวังว่าหลังจากนักเรียนของคุณสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับคุณด้วยหรือไม่ ร่างกายทั้งหมดของวู่ฉางคงสั่นความโกรธบนใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีซีดทันทีและเขาก้มศีรษะลงช้าๆภาพในอดีตผ่านเข้ามาในความคิดของเขาอย่างรวดเร็ว ใช่ครั้งหนึ่งฉันเลือกที่จะประนีประนอมแทนที่จะเผชิญกับความยากลำบากหากเขายังคงต่อสู้อย่างสิ้นหวังแม้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะยังไม่สามารถช่วยชีวิตของปิงเอ๋อได้ อย่างน้อยเขาก็สามารถจากไปพร้อมกับเธอความขี้ขลาดชั่วขณะความผิดพลาดทีละขั้นตอนนำไปสู่โศกนาฏกรรมในที่สุด สิ่งที่เด็กๆกำลังเผชิญอยู่ไม่ใช่แค่เกมแต่เป็นการทดสอบเจตจำนงครั้งใหญ่ของพวกเขาพึ่งใครไม่ได้พึ่งตัวเองได้เราจะไปได้ไกลแค่ไหนขึ้นอยู่กับพวกเขา ทั้งอูหลินเดินนำหน้าโดยมีเล่อเจิ้งอยู่อยู่ในอ้อมแขนและคู่หูของเขาเดินตามเขาและเดินออกจากสนามแข่งขันเพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัย เจ้าหน้าที่จึงส่งกองกำลังไปอารักขาและส่งพวกเขาไปที่โรงแรม ตั้งแต่ต้นจนจบถังอูหลินและหุ้นส่วนของเขาไม่ได้พูดอะไรสักคำทุกคนเงียบมากบรรยากาศแห่งความเงียบทำให้อากาศดูเหมือนจะกลายเป็นน้ำแข็ง หลังจากส่งเล่อเจิ้งอยู่กลับไปที่ห้องของเขาเซี่ยเซี่ยก็อาสาดูแลเล่อเจิ้งอยู่อย่ามองว่าทั้งสองคนโต้เถียงกันทุกวันแต่ในขณะนี้ดวงตาของเซี่ยเซี่ยเป็นสีแดง กัปตันยืนอยู่ที่ทางเดินของโรงแรมทุกคนต่างมองไปที่ถังอูหลินพร้อมเพรียงกัน ถังอูหลินค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าคุณกลัวไหม ไม่เซี่ยเซี่ยคำรามด้วยความโกรธ ถังอูหลินพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มเจิ้งอยู่หมดหนทางแล้วอย่างน้อยเขาก็ทำให้เราเห็นว่าคู่ต่อสู้ของเราแข็งแกร่งแค่ไหน บางทีอาจเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาชนะเขาอย่างไรก็ตามเราจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้าย ดวงตาของเย่ชิงหลานเป็นประกายฉันหวังว่าจะได้พบเขา หยวนเอินหายใจเข้าลึกๆฉันชอบคู่ต่อสู้แบบนี้ เซี่ยเซี่ยโบกแขนของเขาแสงเย็นวูบวาบในดวงตาของเขาฆ่าเขา สวีเสี่ยวเหยียนไม่ได้พูดอะไรแต่กัดริมฝีปากหลางของเธอด้วยฟันขาวของเธอ กู่เย่พูดเบาๆงั้นเรากลับไปฝึกกันเถอะ ถ้าเราต้องการทำให้ผู้ชมเงียบเราก็ใช้กำลังของเรา ดวงตาของถังอูหลินลุกเป็นไฟจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่แข็งแกร่งไม่ว่าเมื่อไหร่พวกเราจะยืดอกสู้ ความล้มเหลวของเล่อเจิ้งอยู่ไม่ได้ทำให้ขวัญกำลังใจของพวกเขาลดลงตั้งแต่ต้นจนจบเล่อเจิ้งอยู่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เขาต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย แม้ว่าเขาจะล้มเหลวแต่วิญญาณของเขาก็ไม่สูญเสีย จิตวิญญาณการต่อสู้ของราชามังกรภูเขานั้นน่ากลัวจริงๆแต่จิตวิญญาณการต่อสู้ในหัวใจของทุกคนในสถาบันเชรคได้รับการกระตุ้น มีเพียงฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นที่สามารถทำให้พวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นและยืนหยัดในการแสวงหากองกำลังที่ทรงพลังที่สุด ชัยชนะในการปราบปรามอย่างเต็มรูปแบบและการแสดงจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของราชามังกรภูเขาอันน่าสะพรึงกลัว ทำให้อารมณ์ความรู้สึกของเมืองสตาร์ลั่วทั้งหมดดูเหมือนจะถูกจุดขึ้น สื่อหลักของทวีปชิงหลัวพยายามที่จะรายงานและคำพูดเชิงลบก่อนหน้านี้ทั้งหมดก็หายไปวิทยาลัยสัตว์ประหลาดขึ้นสู่จุดสูงสุดในทันที ในแง่หนึ่งจิตวิญญาณการต่อสู้ของราชามังกรภูเขาของหลงเย่ไม่ใช่จิตวิญญาณการต่อสู้ของสัตว์ร้ายแต่เป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่เหมือนโดเมน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนในแวดวงจิตวิญญาณของทวีปชิงหลัวได้ทำการวิเคราะห์ชุดต่างๆอัจฉริยะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็น ครั้งนี้เขาถูกยกระดับขึ้นสู่จุดสูงสุดและเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งมีแนวโน้มที่จะได้รับตำแหน่งพระเจ้าในอนาคต ท้ายที่สุดเขาอายุเพียงยี่สิบปีในปีนี้ ปังปัง ทั้งอูหลินกำลังฝึกซ้อมอยู่ในห้องของเขาเมื่อมีเสียงเคาะประตูเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยลุกขึ้นและเปิดประตู ซิงหลันทั้งอูหลินอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเมื่อเห็นเย่ซิงหลันยืนอยู่นอกประตู เย่ชิงหลานก็สุภาพเช่นกันและเดินตรงเข้าไปในห้องของเขา กัปตันฉันต้องการคุยบางอย่างกับคุณเย่ซิงหลันพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ทั้งอูหลินพยักหน้าและพูดว่าพูดเลย เย่ชิงหลานกล่าวว่าฉันได้หารือกับลี่จือแล้ว เราตัดสินใจที่จะยกเลิกการแข่งขันแบบสองต่อสองครั้งต่อไปและในขณะเดียวกันฉันก็เลิกการแข่งขันแบบตัวต่อตัวเป็นการส่วนตัว อะทำไมทั้งอูหลินถามด้วยความประหลาดใจ เย่ซิงหลันพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มฉันตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อสร้างชุดเกราะต่อสู้แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าในอนาคตฉันจะสร้างชุดเกราะต่อสู้ได้กี่ชุด แต่ฉันจะทำมันเป็นพิเศษสำหรับคุณและช่วยให้คุณทำสำเร็จชุดเกราะต่อสู้ให้ได้มากที่สุดชุดเกราะเพิ่มความแข็งแกร่งของคุณ ทั้งอูหลินถามอย่างกระวนกระวายเป็นไปได้อย่างไรซิงหลันในแง่ของความแข็งแกร่งส่วนตัว เจ้า เย่ชิงหลานยกมือขึ้นเพื่อหยุดไม่ให้เขาดำเนินการต่อส่ายหัวและพูดว่าฉันรู้ว่าคุณต้องการพูดอะไรแต่คุณฟังฉันถูกต้องฉันมีความมั่นใจในตัวเองมาก แต่การต่อสู้ในวันนี้ระหว่างเล่อเจิ้งหยูและหลงเย่คุณไม่รู้จะพูดอะไร ฉันเข้าใจแม้ว่าเราจะไม่เต็มใจที่จะยอมรับมัน อันที่จริงเราและหลงเย่ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันฉันจะไม่มีวันท้อแท้และมั่นใจในตัวเองแต่ข้าจะไม่เย่อหยิ่งสุ่มสี่สุ่มห้าข้าถึงแม้เจ้าจะมีชุดเกราะต่อสู้มากที่สุด และข้ามั่นใจว่าความแข็งแกร่งโดยรวมของเจ้าไม่ได้อ่อนแอกว่าของข้าแต่สถานการณ์ของเจ้าก็แตกต่างจากข้าสายเลือดของเจ้านั้นเป็นธรรมชาติที่ยับยั้งจิตวิญญาณการต่อสู้ของมังกรการปราบปรามแต่นี้อาจเป็นโอกาสเดียวของเรา ยังมีเวลาอีกระยะหนึ่งก่อนเกมถัดไปด้วยความช่วยเหลืออย่างเต็มที่จากลี่จือถ้าฉันมาช่วยคุณสร้างชุดเกราะต่อสู้ คุณน่าจะสร้างเสร็จได้หลายชิ้นเพื่อปรับปรุงอย่างรอบด้านความแข็งแกร่งของคุณด้วยวิธีนี้เราจะมีโอกาสบ้างเมื่อต้องเผชิญหน้าเขา ทุกวันนี้การพัฒนาของคุณเห็นได้ชัดสำหรับทุกคน โดยเฉพาะการวิวัฒนาการครั้งที่สองของจิตวิญญาณคุณเป็นคนที่สามารถทำปาฏิหาริย์ได้มากที่สุดในหมู่พวกเรา แทนที่จะปล่อยให้ทุกคนเผชิญหน้าโดยสุ่มสี่สุ่มห้าจะดีกว่าถ้าปล่อยให้ทุกคนทำมันทุกอย่างคือมุ่งเน้นไปที่คุณนั่นคือวิธีเดียวที่จะมีโอกาส ทั้งอูหลินเงียบแม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจที่จะยอมรับมันมาก แต่ในใจของเขาเขาก็จำการประเมินของเย่ชิงหลานที่มีต่อหลงเย่ได้เช่นกัน แท้จริงแล้วหลงเย่ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับพวกเขาแม้ว่าทุกคนจะอยู่ในระดับเดียวกันแต่ก็เป็นเรื่องยากมากที่จะเอาชนะเขาไม่ต้องพูดถึงว่าระดับการเพาะปลูกของหลงเย่นั้นสูงกว่าพวกเขาสองวง สิ่งที่เล่อเจิ้งอยู่เห็นเห็นในการต่อสู้กับเขาในวันนี้เป็นเพียงเรื่องผิวเผินเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของหลงเย่อันที่จริง ไม่มีใครในวิทยาลัยเชรครู้ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหนเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังแบบตัวต่อตัวไม่มีใครในเชรคมีโอกาส ชิงหลันถูกต้องเสียงของกูเย่ดังขึ้นถังอูหลินลืมปิดประตูตอนนี้เธอจึงเดินเข้าไปและปิดประตู เย่ชิงหลานมองไปที่กูเย่และพยักหน้าให้เธอ กูเย่เดินไปด้านข้างของเธอมองไปที่ถังอูหลินและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่า วันนี้คุณไม่ได้ถามฉันหรือว่าเลือดของราชามังกรทองหรือเลือดของหลงเย่ของราชามังกรภูเขาดีกว่ากัน ฉันจะบอกคุณเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าการเสียสละของชิงหลันจะคุ้มค่าหรือไม่ อันที่จริงแล้ว ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือสายเลือดที่เจ้าสามารถปราบปรามจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของมังกรตัวอื่นๆนั้นมีผลกับหลงเย่หรือไม่ ทั้งอูหลินพยักหน้าแต่ก็เป็นเช่นนั้นการทำงานหนักของพวกเขาจะมีความหมายก็ต่อเมื่อจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเขาสามารถยับยั้งหลงเย่ได้ในระดับหนึ่งมิฉะนั้นมันจะไร้ประโยชน์ กูเย่พูดด้วยเสียงทุ้มราชามังกรภูเขามีสถานะสูงส่งในหมู่เผ่ามังกรแต่คุณรู้ที่มาของราชามังกรทองหรือไม่ในเผ่ามังกรไม่มีสิ่งที่เรียกว่าราชามังกรทอง อันดับต้นๆของตระกูลมังกรคือเทพมังกรเทพมังกรถือกำเนิดในยุคสร้างโลกและเป็นเทพเจ้าที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดนอกจากนี้ยังเป็นผู้ให้กำเนิดเทพเจ้าสัตว์ทั้งหลายด้วย เทพมังกรนั้นหยิ่งยโสโดยธรรมชาติเมื่อมนุษย์สร้างอาณาจักรเทพมันก็เข้าสู่อาณาจักรเทพด้วย อาศัยความแข็งแกร่งของตัวเองที่ไม่ได้ไปกว่าราชาเทพ มันควบคุมสัตว์ทุกชนิดในแดนเทพเก้าบุตรแห่งเทพมังกร คือราชามังกรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งเก้าถูกส่งต่อไปยังดาวเคราะห์ต่างๆในอาณาจักรเบื้องล่างและเป็นสายเลือดโดยตรงของเทพมังกรซึ่งก็คือมังกรที่แท้จริง ตอนที่หกร้อยสี่สิบเก้าตำนานเทพมังกร ตามบันทึกในหนังสือโบราณของหอวิญญาณมีบางสิ่งที่สำคัญมากเกิดขึ้นกับเทพมังกรในอาณาจักรเทพและมันเกือบจะพลิกโลกอาณาจักรเทพทั้งหมด สิ่งที่เรียกว่าการใส่ร้ายพระเจ้านั้นแท้จริงแล้วเป็นศูนย์รวมของการระเหิดของพลังงานชีวิตหลังจากถึงระดับหนึ่ง อันที่จริงเดิมทีคำจำกัดความของพระเจ้าถูกกำหนดโดยมนุษย์ส่วนนี้ ดังนั้นการมีอยู่ของมนุษย์ที่สูงสุดที่สุดบนดาวเคราะห์หลักเหล่านี้ได้สร้างเทพเจ้าอาณาจักรและในอาณาจักรแห่งเทพเจ้าก็มีการสร้างระบบต่างๆขึ้นในเวลานั้นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ร้ายที่ฝึกฝนจนถึงระดับนั้น ตราบเท่าที่เขาสามารถทะลุผ่านคอขวดขั้นสุดท้ายได้เขาสามารถขึ้นไปสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้าและกลายเป็นเทพเจ้าได้และตามศักยภาพและความแข็งแกร่งของพวกเขาเองนั้นแบ่งออกเป็นระดับต่างๆตามตำนานมีราชาเทพผู้ยิ่งใหญ่ห้าองค์ในขอบเขตเทพพวกเขามีหน้าที่รับผิดชอบของคณะกรรมการแดนเทพและปกครองแดนเทพ พวกเขายังดูแลอาณาจักรล่าง อย่างไรก็ตาม เนื่องจากแดนเทพถูกสร้างขึ้นโดยเทพระดับสูงเหล่านี้ มนุษย์ล่องหนในแดนเทพเทพมนุษย์เหล่านี้โดยธรรมชาติรู้สึกเหนือกว่าผู้อื่นในตอนแรกไม่มีอะไรแต่เมื่อเวลาผ่านไปความคิดแบบหนึ่งเกิดขึ้นในแดนเทพ กล่าวคือเดิมทีสัตว์ร้ายควรรับใช้มนุษย์เทพของมนุษย์เริ่มที่จะกดขี่ข่มเหงและแม้กระทั่งกดขี่เทพอสูร เทพมนุษย์นั้นแข็งแกร่งกว่าจริงๆพวกเขาควบคุมศูนย์กลางของเทพและมีราชาเทพสูงสุดทั้งห้า ความแข็งแกร่งของพวกมันมีมากเกินกว่าเทพอสูรอสูรเทพสามารถทนได้เท่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่งเทพอสูรได้รับการปฏิบัติที่ไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งและเกือบจะล้มลงในที่สุดเทพอสูรก็โกรธอย่างสมบูรณ์ราชาเทพทั้งห้าจัดการกับนักบวชที่ให้การปฏิบัติต่อเทพอสูรอย่างไม่เป็นธรรมแต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถเอาใจเทพอสูรได้ ด้วยความโกรธเทพมังกรจึงเสนอให้เป็นผู้นำเทพอสูรจะออกจากอาณาจักรเทพและตั้งอาณาจักรเทพแยกต่างหากที่เป็นของเทพอสูรแน่นอนว่าคณะกรรมการอาณาจักรเทพที่ควบคุมโดยราชาเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าจะไม่เห็นด้วย ดังนั้นการโต้เถียงครั้งใหญ่จึงเกิดขึ้นความขัดแย้งกับเทพมังกรชั่วคราวอดทนและเลือกที่จะประนีประนอมแต่ไม่นาน เมื่อเขาเตรียมการอย่างมีสติเขาก็นำเทพสัตว์ร้ายเปิดฉากสงครามในอาณาจักรเทพเจ้า เมื่อฟังคำบรรยายของกู่เย่แล้วถังอูหลินและเย่ชิงหลานก็เต็มไปด้วยความรู้สึกเหลือเชื่อถ้าสิ่งที่กู่เย่พูดเป็นความจริงข้อมูลเกี่ยวกับอาณาจักรเทพหอวิญญาณเอามาจากไหนนี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อ ไม่มีใครเข้าสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้าเป็นเวลาหลายปี ดังนั้นสำหรับทวีปโต้หลัวทวีปชิงหลัวและแม้แต่ทวีปเทียนโต้ดินแดนแห่งพระเจ้าเป็นเพียงตำนานแต่คำบรรยายที่สดใสของกู่เย่ดูเหมือนจะนำพวกเขาเข้าสู่โลกนั้น สงครามครั้งนี้กินเวลานานในแดนเทพและยังนำหายนะมาสู่แดนเทพด้วยเทพมนุษย์มากกว่าหนึ่งในสามเสียชีวิตในสงครามครั้งนี้ซึ่งเป็นสงครามที่หนักที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งอาณาจักรเทพ อย่างไรก็ตามเทพศูนย์ยังคงล้มเหลวในท้ายที่สุดพลังของอาณาจักรเทพนั้นแข็งแกร่งเกินไปและเทพมังกรก็ถูกเทพชูราผ่าครึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในห้าราชาเทพผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อพูดอย่างนั้นกู่เย่ก็หยุดเงยหน้าขึ้นมองถังอูหลินและพูดด้วยดวงตาที่ลุกโชนเทพมังกรเป็นเทพสูงสุดเขาเป็นอมตะแม้แต่ราชาเทพก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้ พลังดั้งเดิมของเขามาจากพลังงานที่วุ่นวายในขณะที่สร้าง แม้ว่าเขาจะถูกตัดออกเป็นสองส่วนโดยเทพอาชูราแต่เขาก็ไม่ตายณจุดนี้และยังมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดใหม่ทั้งสองส่วนยังกลายเป็นมังกรยักษ์ย้ายสองตัว หัวหนึ่งเป็นยักษ์ย้ายมังกรมีเกล็ดสีทองรูปเพชรอยู่ทั่วร่างกายสืบทอดความแข็งแกร่งทางกายภาพและการป้องกันการโจมตีของเทพเจ้ามังกรมันคือราชามังกรทอง ร่างกายของถังอูหลินสั่นอย่างรุนแรงใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปด้วยความหวาดกลัวอะไรนะ กู่เย่กล่าวต่อส่วนอื่นๆเปลี่ยนเป็นราชามังกรเงินและเลือดบนร่างกายของคุณคือเลือดของราชามังกรทองที่บริสุทธิ์ที่สุดไม่ว่าราชามังกรภูเขาจะแข็งแกร่งเพียงใด มันก็เป็นลูกหลานของเทพเจ้ามังกรเช่นกันและเลือดบนตัวเจ้าแต่ตัวมันเองเป็นส่วนหนึ่งของเทพมังกรเอาหลักเข้าใจไหม แน่นอนถังอูหลินเข้าใจว่ากูเย่หมายถึงอะไรเขาไม่เคยคาดคิดว่าเลือดในร่างกายของเขาจะทรงพลังขนาดนี้ ครึ่งหนึ่งของเทพมังกรนี่มันเหลือเชื่อจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเทพมังกรและเทพอสูรในขอบเขตเทพเย่ซิงหลันถามข้างๆเขา ดวงตาของกู่เย่มีลักษณะแปลกๆ เทพของมนุษย์ได้ขับไล่เทพสัตว์ร้ายออกจากอาณาจักรของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์และไม่ทราบที่อยู่ของราชามังกรองค์และราชามังกรเงินซึ่งถูกเปลี่ยนเป็นเทพมังกรตั้งแต่นั้นมา ไม่มีเทพอสูรในขอบเขตเทพสัตว์ทุกตัวที่มีคุณสมบัติที่จะขึ้นสู่แดนเทพล้วนถูกเก็บกดในแดนล่างและไม่สามารถขึ้นไปได้ นี่มันครอบงำเกินไปเย่ซิงหลันขมวดคิ้ว มีความเย็นชาที่มุมปากของกู่เย่นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ คำพูดที่ว่าคนที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ของเราต้องมีหัวใจที่แตกต่างกันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่หรือไม่ เย่ซิงหลันมองเธอด้วยความประหลาดใจคุณพูดเหมือนคุณไม่ใช่มนุษย์ กู่เย่ตะลึงไปครู่หนึ่งอย่าพูดถึงเรื่องนั้นฉันแค่อยากจะบอกคุณถึงความลับที่บันทึกไว้ในคลาสสิกนี้เลือดของอูหลินควรเป็นเลือดที่บริสุทธิ์ที่สุดของราชามังกรทองดังนั้นจึงต้องเป็นเลือดที่บริสุทธิ์ที่สุดของ ราชามังกรทอง มันสูงกว่าราชามังกรภูเขาแค่ว่าอูหลินยังควบคุมพลังสายเลือดของเขาได้ไม่เต็มที่แต่มันก็น่าจะมีประสิทธิภาพในการระงับคุณสมบัติเช่นกัน ดังนั้นในหมู่พวกเราถ้าใครมีโอกาส เพื่อเอาชนะราชามังกรผูขลังเย็นคืออูหลินดังนั้นฉันเห็นด้วยกับความคิดเห็นของชิงหลันและสร้างเกราะต่อสู้สำหรับอูหลินเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา ทั้งอูหลินมองไปที่กู่เย่จากนั้นมองไปที่เย่ชิงหลานคิ้วของเขาขมวดคิ้วใบหน้าของเขาดูแปลกๆเล็กน้อยราวกับว่ามีบางอย่างเปิดอยู่ในใจของเขา คำพูดของกู่เย่ทำให้เขาคิดถึงบางสิ่งอย่างคลุมเครือแต่เมื่อเขาคิดอย่างรอบคอบเขาก็ไม่สามารถเข้าใจอะไรได้ เย่ชิงหลานกล่าวว่าเอาล่ะเรียบร้อยแล้ว ฉันจะไปก่อน มองดูเย่ชิงหลานออกไปกู่เย่ก็พูดว่าฉันก็จะไปเหมือนกัน ทั้งอูหลินเงยหน้าขึ้นมองเธออย่างเฉียบขาดกู้เย่คุณได้รับข้อมูลเกี่ยวกับราชามังกรทองและราชามังกรภูเขาจากหอวิญญาณหรือไม่ครอบครัวของคุณทำอะไรกันแน่ กู่เย่ยิ้มเบาๆคุณลืมไปแล้วเหรอจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันคือมังกรหลากสีตอนนี้ฉันยังพูดไม่จบต่อหน้าซิงหลันราชามังกรทองสืบทอดพลังและความสามารถทางกายภาพของเทพเจ้ามังกร ในขณะที่มังกรเงินราชาสืบทอดความสามารถของเทพมังกรในการควบคุมธาตุสายเลือดมังกรที่มีสีสันของเรามีส่วนของสายเลือดของราชามังกรเงินใช่แล้วคุณเดาถูก วัสดุเหล่านี้ไม่ได้เป็นของหอวิญญาณแต่เป็นความลับของครอบครัวเรา ทั้งอูหลินรีตาลงเล็กน้อยและมองเธอด้วยดวงตาที่ลุกโชนถ้าอย่างนั้นคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับฉันเพราะสายเลือดของฉันเกี่ยวข้องกับคุณ กู่เย่แข็งไปครู่หนึ่งใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นเย็นชาคุณพูดอย่างนั้นก็ได้ ตาของถังอูหลินแข็งทื่อจริงเหรอ ด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อมองไปที่ดวงตาที่ชัดเจนของเขากู่เย่รู้สึกเจ็บปวดในหัวใจของเธอโดยไม่มีเหตุผลแต่เธอยังคงพยักหน้าอย่างแรงจริงๆฉันเข้าใจถังอูหลินพยักหน้าอย่างจริงจังให้กู่เย่ กู่เย่ต้องการถามคุณเข้าใจอะไรแต่เธอไม่พูดอะไรเธอเดินไปที่ประตูและเปิดประตู กู่เย่เสียงของถังอูหลินมาจากด้านหลัง กู่เย่หยุดและหันหลังให้ถังอูหลินคุณกำลังทำอะไรอยู่ ถังอูหลินสูดหายใจเข้าลึกๆพยายามสงบสติอารมณ์ถ้านายเข้าหาฉันเพราะเลือดของฉันตั้งแต่แรก แล้วตอนนี้ล่ะ ร่างกายของกู่เย่แข็งทื่อเล็กน้อยใช่หลังจากพูดคำนี้เธอก็เปิดประตูและเดินออกไป เมื่อมองไปที่ประตูที่ปิดลงตามธรรมชาติและได้ยินเสียงปิดถังอูหลินก็ตัวแข็งราวกับว่าประตูในใจของเขาก็ปิดลงเช่นกัน